สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ยังคงอยู่กับคุณครูพรพิมล จันบัวเช่นเดิมค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะติวแนวข้อสอบนะคะให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็นแนวข้อสอบวิชาสังคมนะคะ เพื่อนักเรียนนั้นจะได้นำไปเป็นแนวทางในการสอบในสัปดาห์หน้านะคะ โดยคุณครูจะออกข้อสอบนะคะในเรื่องของกฎหมายพื้นฐานในชีวิตประจำวันจนถึงเรื่องที่เราเรียนล่าสุดนั่นก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าข้อสอบนั้นจะออกประมาณไหน ข้อที่หนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้บอกความหมายของคำว่ากฎหมายผิดอ่าบอกความหมายของคำว่ากฎหมายผิดนะคะกอไก่กฎหมายจะใช้บังคับบุคคลที่อยู่ภายในประเทศ ขอไข่กฎหมายใช้บังคับบุคคลได้ทุกเวลาทุกสถานที่ในประเทศ คอควาย ข้อบังคับที่รัฐจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารและบังคับบุคคลในประเทศให้ปฏิบัติตาม งองู ข้อบังคับที่รัฐจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารและบังคับเฉพาะบุคคลในประเทศให้ปฏิบัติตาม สำหรับข้อนี้นะคะ บอกความหมายของกฎหมายผิดนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ กฎหมายนะคะสามารถบังคับบุคคลนะคะทุกคนที่อยู่ภายในประเทศได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเวลาใดนะคะ ก็สามารถบังคับได้นะคะ ข้อที่ผิดนะคะก็คือข้ององู เพราะเขาใช้คำว่าบังคับเฉพาะบุคคลในประเทศให้ปฏิบัติตาม ซึ่งตามข้อที่เท็จจริงนะคะ ก็คือสามารถบังคับได้ทุกคนเลยนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดต่อไปนี้ปฏิบัติถูกต้อง กอไก่ นางแดงไปแจ้งเกิดลูกสาวหลังคลอด ยี่สิบ วัน ขอไข่ นายดำไปแจ้งตายบิดาหลังพบศพเพียง สิบสี่ ชั่วโมง คอควาย นายทะเบียนได้ออกใบมรณบัตรให้นางแดงหลังแจ้งเกิดลูกสาว งองู นายทะเบียนได้ออกใบสูติบัตรให้นายดำหลังแจ้งตายบิดา ข้อนี้ข้อไหนถูกคะ เราไปดูทีละข้อนะคะกอไก่นางแดงไปแจ้งเกิดลูกสาวหลังคลอด ยี่สิบ วัน การแจ้งเกิดให้แจ้งเกิดภายในกี่วันคะ สิบห้า วันนะคะ ข้อกอไก่ตัดทิ้งได้เลย ขอไข่ นายดำไปแจ้งตายบิดาหลังพบศพเพียง สิบสี่ ชั่วโมง การแจ้งตายนะคะ ให้แจ้งตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังมีการพบนะคะ แต่ว่านายดำเนี่ยไปแจ้งเมื่อพบเพียง สิบสี่ ชั่วโมง ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ถูกนะคะ เพราะว่าเขาแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เขาพบเมื่อตอนผ่านไปแล้ว สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เขาก็ไปไปแจ้งนะคะ ก็ถือว่าถูกนะคะ ส่วนข้อคอควายนะคะ นายทะเบียนออกใบมรณบัตรให้นางแดงหลังแจ้งเกิดลูกสาว การแจ้งเกิดนะคะ จะต้องออกใบสูติบัตรให้นะคะ ส่วนข้ององู นายทะเบียนได้ออกใบสูติบัตรให้นายดำหลังแจ้งตายบิดา สำหรับการแจ้งตายนะคะ จะต้องออกใบมรณบัตรนะคะ ไม่ใช่ใบสูติบัตรค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อใดต่อไปนี้กล่าวผิดเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชน กอไก่ เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ถึง หกสิบเก้า ปีบริบูรณ์ ขอไข่ บัตรประชาชนมีอายุใช้ได้ แปด ปีนับตั้งแต่วันออกบัตร คอควาย บัตรประชาชนหมดอายุต้องยื่นขอทำบัตรใหม่ภายใน หกสิบ วัน งองูไม่มีข้อถูก นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะที่กล่าวผิดเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชน ข้อที่กล่าวผิดก็คือข้อกอไก่ค่ะ เดิมทีนะคะ การทำบัตรประชาชนนั้นนะคะ จะสามารถทำได้นะคะ เมื่อมีอายุครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์ใช่ไหมคะ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ เรื่องการทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ โดยให้อายุเริ่มต้นนะคะ เพียง เจ็ด ปีบริบูรณ์สามารถทำบัตรประชาชนได้นะคะ จนถึง เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ แต่ข้อกอไก่นั้นเขาบอกว่า หกสิบเก้า ปีบริบูรณ์ก็เลยผิดค่ะ ต่อไปฝิ่นเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทใด กอไก่ประเภทหนึ่ง ขอไข่ประเภทสอง คอควายประเภทสาม งองูประเภทสี่ สำหรับยาเสพติดให้โทษมีด้วยกันทั้งหมดกี่ประเภทคะ ห้าประเภทใช่ไหมคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ จะเป็นประเภทที่ชนิดร้ายแรงเลยใช่ไหมคะ เช่นเฮโรอีน แอมเฟตามีนนะคะ ส่วนประเภทที่สองนะคะ ก็คือมอร์ฟีนนะคะ แล้วก็มีฝิ่นรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฝิ่นก็เลยเป็นยาเสพติดประเภทสองค่ะ ส่วนยาเสพติดประเภทสามนั้นนะคะ จะมียาเสพติดประเภทสองนะคะ ผสมอยู่นะคะ เช่นยาแก้ไอนะคะ ส่วนประเภทที่สี่นั้นนะคะ จะมีสารเสพติดประเภทหนึ่ง แล้วก็ประเภทสองนะคะ เป็นส่วนผสมในการผลิตนะคะ เป็นสารเคมีที่ใช้ในการผลิต ส่วนประเภทที่ห้านั้นนะคะ เป็นยาเสพติดให้โทษนะคะ ที่ไม่มีไม่ได้เข้าอยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงสี่นะคะ เช่นกัญชาแล้วก็พืชกระท่อมนะคะ พืชกระท่อมนะคะ ตอนนี้ได้รับการยกเว้นแล้วนะคะ สามารถซื้อขายได้แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อใด ถ้าถ้าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อนักเรียนจะจะเลือกแหล่งข้อมูลใดจึงเหมาะสมที่สุด กอไก่วิทยุ ขอไข่โทรทัศน์ คอควายครูแนะแนว งองูหนังสือเรียน ถ้านักเรียนจะเลือกการศึกษาต่อนะคะ นักเรียนจะไปเลือกแหล่งข้อมูลที่ไหน นั่นก็คือ ครูแนะแนวนะคะ นักเรียนจะเห็นได้จากการที่พี่ป หก รุ่นที่แล้วใช่ไหมคะ เขาจบใช่ไหมคะ ก็จะมี โรงเรียนต่างๆเข้ามาแนะแนวนะคะ เพื่อที่จะชักชวนนะคะ ให้นักเรียนนั้นไปเรียนในสถาบันของตนเองนะคะ ข้อต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสาร กอไก่ รู้จักคิดวิเคราะห์ ขอไข่ เป็น เป็นคนทันต่อเหตุการณ์ คอควาย มีความรู้เพิ่มมากขึ้น งองู ทำให้เกิดความบันเทิงเท่านั้น ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ ที่ไม่ใช่เลยนะคะ ก็คือ ทำให้เกิดความบันเทิงเท่านั้น นอกจากการติดตามข้อมูลข่าวสารจะทำให้เกิดความบันเทิงนะคะ ยังทำให้เรานั้นรู้จักการคิดวิเคราะห์ แล้วเราก็ยังเป็นคนที่ทันต่อเหตุการณ์นะคะ ทำให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด การชม รายการโทรทัศน์ทุกครั้งนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่เลือกรายการที่ผู้ใหญ่ดู ขอไข่สามารถรับชมได้ทุกรายการ คอควายเลือกรายการที่เหมาะสมกับวัย งองูชมรายการที่เพื่อนแนะนำ ข้อนี้ก็ง่ายอีกแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องเลือกรายการที่เหมาะสมกับวัยนักเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่แปด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้อใดต่างจากพวก กอไก่จังหวัดบุรีรัมย์ ขอไข่จังหวัดกรุงเทพมหานคร คอควายจังหวัดเชียงใหม่ งองูจังหวัดชลบุรี ข้อนี้นะคะ ข้อที่ต่างจากพวกนะคะ ก็คือ ข้อขอไข่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานครไม่จัดว่าเป็นจังหวัดนะคะ ถือว่าเป็นการปกครองพิเศษนะคะ เช่นเดียวกับเมืองพัทยาค่ะ ต่อไป ข้อที่เก้าค่ะ บุคคลใดต่อไปนี้ไม่มีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง กอไก่ชานมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง ขอไข่ชาเขียวไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเพราะต้องไปทำธุระ คอควายโกโก้สอดส่องดูแลการเลือกตั้งอยู่เสมอ งองูกาแฟตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทุกคน สำหรับข้อนี้นะคะ ข้อไหนที่สามารถตัดออกไปได้เลยคะนักเรียน นั่นก็คือข้อกอไก่ใช่ไหมคะ เพราะว่าชานมเขาไปเลือกตั้งทุกครั้งใช่ไหมคะ เขามีส่วนร่วม ดูข้อขอไข่ซิชาเขียว ไม่ไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเพราะไปทำธุระ ชาเขียวมีส่วนร่วมไหมคะ อ่า ข้อนี้นะคะ คนที่ไม่มีส่วนร่วมก็คือชาเขียวนะคะ เพราะไปทำธุระส่วนตนของตนเองนะคะ ส่วนข้อคอควายนะคะ โกโก้สอดส่องดูแลการเลือกตั้งนะคะ ดูซิว่ามีคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงไหมนะคะ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมนะคะ กาแฟตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทุกคน อ่า อันนี้มีการตรวจสอบเหมาะสมไหม ถูกต้องไหมนะคะ มีคุณสมบัติครบถ้วนไหมนะคะ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมนะคะ ข้อที่ไม่มีส่วนร่วมก็คือชาเขียวนะคะ ขอไข่ค่ะ ข้อที่สิบ บุคคลใดต่อไปนี้ ไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงเลือกตั้งกอไก่เวียเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด ขอไข่ณเดชน์เป็นคนออสเตรเลียที่แปลงสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยแล้วสี่ปี คอควายหมากเป็นคนจีนที่แปลงสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยแล้วห้าปี งองูบอยเป็นคนมาเลเซียที่แปลงสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยแล้วหกปี ถ้าเกิดว่ามีการแปลงสัญชาตินะคะ มาเป็นสัญชาติไทยจะต้องไม่น้อยกว่าห้าปีนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ คนที่สามารถตัดออกไปได้เลยคือเวียนะคะ ซึ่งมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด ส่วนคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นนะคะ ก็คือณเดชน์ขอไข่ค่ะ เพราะว่ามีการแปลงสัญชาติไทยมาได้เพียงแค่สี่ปี หมากนั้นแปลงมาแล้วห้าปี ส่วนบอยก็แปลงสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยแล้วหกปี สามารถเลือกตั้งได้นะคะ ณเดชน์เพียงคนเดียวนะคะ ที่ไม่สามารถเลือกตั้งได้ในตอนนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด นายสีฟ้าเดิมอยู่จังหวัดอยุธยาได้ย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่จังหวัดนครราชสีมากับญาติ นายสีฟ้าต้องอยู่ในทะเบียนบ้านที่จังหวัดนครราชสีมากี่วัน จึงจะสามารถเลือกตั้งครั้งต่อไปได้ กอไก่เจ็ดสิบวัน ขอไข่แปดสิบวัน คอควายเก้าสิบวัน งองูหนึ่งร้อยวัน ถ้าเกิดว่ามีการย้ายทะเบียนบ้านนะคะ ก็จะต้องอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะ ครบเก้าสิบวันนะคะ จึงจะสามารถเลือกตั้งได้ เก้าสิบวันหรือประมาณสามเดือนนั่นเองค่ะ ข้อที่สิบสอง ข้อใดต่อไปนี้เป็นวัฒนธรรมด้านวัตถุธรรม วัฒนธรรมนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทใช่ไหมคะ เรามาดูกัน กอไก่ความเมตตากรุณา ขอไข่บ้าน คอควายการปฏิบัติตามกฎ งองูจารีตประเพณี เราแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใช่ไหมคะ ประเภทแรกก็คือคติธรรมจะเกี่ยวกับศีลธรรมจริยธรรมใช่ไหมคะ วัตถุธรรมจะเกี่ยวกับสิ่งของที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นนะคะ ส่วนนิติธรรมจะเกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับ แล้วก็สหธรรมนะคะ จะเกี่ยวกับจารีตประเพณี ตามโจทย์นะคะ เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นวัฒนธรรมด้านวัตถุธรรมนะคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วัฒนธรรมด้านวัตถุธรรมนั่นก็คือบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สิบสาม การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ อวัยวะส่วนใดที่ไม่ติดกับพื้น ไม่ติดนะคะ กอไก่จมูก ขอไข่หน้าผาก คอควายศอกทั้งสองข้าง งองูเข่าทั้งสองข้าง การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ จะมีอวัยวะในร่างกายนะคะ ห้าส่วนนะคะ ที่ติดกับพื้นนะคะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนไม่ใช่คะ นั่นก็คือจมูกนะคะที่ไม่ต้องติดกับพื้นนะคะ ส่วนหน้าผากนะคะ ติดกับพื้น ข้อศอกทั้งสองข้างติดกับพื้น เข่าทั้งสองข้างติดกับพื้นนะคะ รวมกันเป็นห้าส่วนพอดีนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสี่ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นการกราบบุคคลใดต่อไปนี้กอไก่พระสงฆ์ ขอไข่พ่อแม่ คอควายครูอาจารย์ งองูสามารถกราบได้ทั้งข้อกอ ขอและคอ การกราบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ต้องใช้กราบพระสงฆ์ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบห้า คั่วกลิ้งเป็นอาหารประจำภาคใดกอไก่ภาคใต้ ขอไข่ภาคกลาง คอควายภาคเหนือ งองูภาคอีสาน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ภาคไหนคะนักเรียน อาหารประจำภาคเราเรียนไปแล้วใช่ไหม คั่วกลิ้งนะคะ เป็นอาหารประจำภาคใต้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สิบหก ผู้ผลิตมีผู้ผลิตที่มีคุณภาพจะต้องมีคุณธรรมต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด กอไก่มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค ขอไข่รักษาผลกำไรไว้ให้ได้มากที่สุด คอควายรับผิดชอบต่อสังคม งองูผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ผู้ผลิตที่มีคุณธรรมนะคะ มีคุณภาพ มีคุณธรรม จะต้องมีสามข้อนะคะ ก็คือมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ส่วนข้อที่ยกเว้นนะคะ นั่นก็คือรักษาผลกำไรไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ใช่นะคะ ต่อไปข้อสิบเจ็ด บุคคลใดต่อไปนี้คือผู้บริโภค ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่าผู้บริโภคก่อน ผู้บริโภคคืออะไรคะนักเรียน ผู้บริโภคคืออะไรคะ ก็คือผู้นะคะที่ใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองนะคะ นักเรียนดูช้อยข้อกอไก่ยาย่าจัดตั้งโรงงานทอผ้า ขอไข่กิมรับซื้อ รับซื้อยางพาราเพื่อผลิตที่นอน คอควาย มิ้นซื้อรองเท้ามาจากห้างสรรพสินค้า งองูมากกี้เป็นพนักงานโรงงานทอผ้าของยาย่า ข้อไหนเป็นผู้บริโภคคะ นั่นก็คือข้อคอควายนะคะ เพราะว่ามิ้นนะคะ เขาได้ใช้ประโยชน์จากสินค้า นั่นก็คือรองเท้าใช่ไหมคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองนะคะ ส่วนยาย่านั้นเป็นผู้ผลิตนะคะ คิมก็เป็นผู้ผลิต มากกี้นั้นเป็นแรงงานนะคะ เรามาดูข้อสิบแปดนะคะ ปัจจัยการผลิตในข้อใดที่สำคัญมากที่สุด กอไก่ที่ดิน ขอไข่แรงงาน คอควายทุน งองูผู้ประกอบการ ทุนนะคะ ไม่ได้หมายถึงเงินนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ มีความสำคัญมากที่สุดนะคะ เพราะผู้ประกอบการนั้นนะคะ รวบรวมที่ดินแรงงานแล้วก็ทุนนะคะ เพื่อมา ใช้เป็นปัจจัยการผลิตทั้งหมดนะคะ ส่วนข้อที่ สิบเก้า นักเรียนนำถุงผ้าไปซื้อของที่เซเว่นถือว่านักเรียนใช้หลักการ หลักการใดนะคะของหลัก ห้า อาร์ นะคะ กอไก่ reject ขอไข่ reuse คอควาย repair งองู recycle ข้อไหนคะนักเรียน การนำถุงผ้าไปซื้อของนะคะ ครั้งต่อไปก็สามารถนำไปซื้อได้อีก เขาเรียกกันว่าการใช้ซ้ำนั่นก็คือการ reuse นั่นเองค่ะ หลัก ห้า อาร์ นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า อาร์ ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ reduce reuse recycle repair แล้วก็ reject นั่นเองนะคะ Re- reduce ก็คือการลดปริมาณการไม่เพิ่มขยะนะคะ ส่วน reuse ก็คือการนำทรัพยากรนะคะ ที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ส่วน recycle ก็คือการนำทรัพยากรนะคะ ที่ใช้แล้วนะคะ มาแปรรูปนะคะ เพื่อนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง repair ก็คือการซ่อมแซมนะคะ หรือว่าการยืดหยุ่นอายุการใช้งานส่วน reject ก็คือการไม่ใช้สินค้านะคะ ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ เรามาดูข้อ ยี่สิบ หลัก ห้า อาร์ นะคะ ข้อใดต่อไปนี้คือการซ่อมแซมเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่เมื่อสักครู่คุณครูทบทวนไปแล้วใช่ไหมคะกอไก่ reject ขอไข่ reuse คอควาย repair งองู recycle ข้อไหนคะนักเรียน นั่นก็คือ repair นั่นเองค่ะ การซ่อมแซมนะคะ การยืดอายุการใช้งานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนทำถูกกี่ข้อเอ่ย นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ไปอ่านหนังสือนะคะ เพื่อเตรียมสอบในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนนั้นนะคะ จะสอบได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ